สวัสดีค่ะ พบกับแม่บีอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่เฮงเฮงสตอรี่กับกับมือแพ็คนะคะสองคนที่สวนของเราป้าวานแล้วก็ น้าเป็ดนะคะ วันนี้นะคะแม่บีพาเพื่อนๆมาดูการแพ็คบอนมีทั้งบอนสีและไม้ด่างนะคะที่สวนนะคะ ว่าแพ็คส่งยังไงนะคะ ปลอดภัยไหมจะตายไหมนะคะ ไปถึงมือลูกค้าจะยัง สดสวยอยู่ไหมนะคะ เราแพ็คยังไงไปดูใกล้ๆกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเซตนะคะ เป็น เซตที่คุ้มมากๆนะคะ ลูกค้าสั่งสี่ต้นห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ มีเสน่ห์จันทร์ประกายดาวค่ะ ด่างสวยมากนะคะ แล้วก็มีบอนสีชายชล นะคะ เซตนี้เป็นเซตรวมไม้ด่างบอนสีนะคะห้าร้อยห้าสิบบาท แล้วก็มีธาตุบางแก้วนะคะ น่ารักมาก แล้วก็บอนหูช้างด่างเหลืองค่ะ นี่กำลัง จะเตรียมแพ็คส่งลูกค้านะคะ ตอนนี้นะคะ คุณป้าวันก็กำลังแพ็คบอนสีค่ะ เราก็จะตุ้มแบบนี้ก่อนนะคะ ทุกคน นี่เลย อันนั้นต้นอะไรคะป้าวัน รวยล้นฟ้า
รวยล้นฟ้าค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีเป็นพระนครค่ะ อันนี้เป็นออเดอร์ของคุณแม่นะคะ แล้วก็ พอเราตุ้มเสร็จแล้ว เราก็จะเอามา ครอบแก้วประคองก้านแบบนี้นะคะ กันก้านน้องหักนะคะ นี่เลยตัวนี้ก็เป็น บอนสี อันนี้ฮกหลง
หลงหลง
ฮกหลงนะคะ แล้วก็ตัวนี้บอนสีฮองเฮา นะคะ ฮองเฮาจะมีแต้มแบบนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็ตัวนี้เป็นบอนสี หนุมานนะคะ หนุมานเข้าเฝ้านะคะ ทุกคน แล้วก็นี่เวลาเราครอบแก้วแล้วถ้าต้นต้นเล็กนะคะ เราก็จะครอบปิดทั้งใบอย่างนี้นะคะ กันหัก ปลอดภัยมาก นี่เสร็จแล้วรวยล้นฟ้านะคะ ทุกคนเวลากัดสีก็จะเป็นสีแดงทั้งใบเลย สวยมากนะคะ ปิดก้นอย่างนี้นะคะ แล้วเวลาแพ็คครอบแก้วเสร็จนะคะ เราก็จะเอามาโลโลใบนะคะ โล <laughs> กล่องกระดาษแบบนี้เลย ตัวนี้เป็นออเดอร์บอนสีนะคะ เราก็จะเอามาโลกล่องโล โลกล่องแบบนี้ประคองใบอีกทีนึงนะคะ พอโลเสร็จอย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเอามาลงกล่องใหญ่อีกทีนึงนะคะ กล่องใหญ่แบบนี้นะคะ เราเอาลงกล่องแล้ว นะคะ เราก็จะเรียงอย่างนี้นะเป็ดดูคอดูหน่อยค่ะนี่จะเรียงอย่างนี้นะคะ เรียงเรียงเรียงกันอย่างนี้แล้วก็ ล็อกด้วยเทปค่ะ ติดเทปล็อกไว้นะคะ แล้วก็หากล่อง ปิดอย่างนี้ค่ะ นี่เลย เดี๋ยวดูบรรยากาศการแพ็คนะคะ จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ นี่ เลย เราก็จะเป็นร้านก่อสร้างด้วยนะคะ ขายของก่อสร้างไปด้วย ขายต้นไม้ แพ็คต้นไม้ไปด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ กล่องเราก็หนาดีค่ะทุกคน นี่เลย นี่มาดูออเดอร์นี้กำลัง ตุ้มครอบแก้วเลยค่ะ หลายคนถามมาแพ็คยังไง ส่งยังไงคะ ส่งขนส่งอะไร อย่างเงี้ยนะคะ ขนส่งไปรษณีย์ไทยนะคะ ไปรษณีย์ไทย ส่งแบบตุ้มครอบแก้วลงกล่องนะคะ นี่นะคะ ขั้นตอนการแพ็คของเรา ต้นนี้เป็นชายชลนะคะ ชายชล อย่างชายชลนะคะ ฟอร์มนี้ก็ต้นละร้อยห้าสิบบาทนะคะ น้องป้ายสองสามใบหลอดใหม่ก็ป้ายค่ะ คัดให้ต้นสวยๆ ป้ายแดงทุกต้นค่ะ
เนาะ
มือแพ็คก็หิวข้าวค่ะทุกคน <laughs>
ที่เป็นตาแซ่บเนาะกลิ่นหอมหอม
บางวัน บางวันก็เสร็จ บ่ายสอง บ่ายสามเนาะป้าวันเนาะ
ใช่ค่ะ
บ่ายสอง บ่ายสาม
เพื่อลูกค้าเราทนได้
ทำเสร็จ เพื่อลูก นา เพื่อลูกค้าทนได้
สีทนได้ค่ะ
แพ็ค แพ็ค แพ็คชินแล้วนะคะ ทุกคนก็จะเร็ว เร็วแต่ว่า แน่นหนาแน่นอนนะคะ ครอบแก้วแบบนี้เลย แล้วแต่บางวันออเดอร์เยอะน้อยนะคะ ก็ แต่เฉลี่ยแล้วก็จะประมาณบ่ายสองนะคะ เป็นรอบส่งไปรษณีย์ของทุกวันนะคะ ที่มีออเดอร์ต้นไม้ส่งรอบบ่ายสอง
โอ้ตัวนี้งามแท้
ต้นนี้เป็นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะคะ ถ้าเกิดว่าโอนหลังบ่ายสอง หรือว่าออเดอร์ไหนนะคะ สั่งมาหลังบ่ายสองก็คงก็ก็เป็นส่งวันถัดไปนะคะทุกคน ก็จะเป็นส่งวันถัดไปให้นะคะนี่เลย
ขี่ร้อยสอบอีหลีบอกอืม
นี่นี่เป็นไม้ชิ้นตานะคะ เสน่ห์จันทร์ประกายดาวด่างชมพูต้นแม่เขาด่างชมพูสวยมากเลยทุกคน
กัดสีแล้วค่ะ
กัดเริ่มกัดสีแล้วเนาะป้าวันเนาะต้นนี้เริ่มแต้มชมพูมาแล้ว
นี่นี่นี่เริ่มกัดแล้วนะ นี่นี่นี่เริ่มแต้ม
นี่เลยสวยมาก
งามอยู่
ต้นนี้ก็แม่บีก็จัดเซตให้ห้าร้อยห้าสิบนะคะทุกคนคุ้มมากเลยแต่แต่เสน่ห์จันทร์ประกายดาวต้นเดียวก็คุ้มมากแล้วค่ะทุกคน
คุ้มนะจ๊ะ
คุ้มมากเลย
จากต้นละแปดร้อยต้นละพัน
เนาะเนี่ยป้าวันแพ็คมาตั้งแต่ต้นราคาเท่าไหร่นะป้าแปดร้อยพันห้าแปดร้อยแปดร้อยแล้วก็มาสิ้นปีคืนกำไรให้ลูกค้าค่ะ
พันห้า สองใบ
จัดเซตไปเลยสี่ต้นห้าร้อยไปเลยห้าร้อยห้าสิบเลยเลยออเดอร์ก็จะเป็นออเดอร์ลูกค้าเก่าบ้างนะคะ
ปีใหม่
เยอะนะคะ ลูกค้าเก่ากลับมาซื้อนะคะ ว่า
อะไรแม่
เพราะว่า
แม่ข้าวจัดเออแม่จะจะทันไหมนะแม่บ่ายสองแล้วอะ
ได้อีกสองออเดอร์ เราเราออกส่งรอบบ่ายสองตอนนี้มันบ่ายสองแล้วเนาะทันไหม ไม่ทันก็ต่อพรุ่งนี้เนาะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังนี่แหละค่ะทุกคนบางคนถามว่า ส่งหรือยังส่งหรือยังสั่งมาประมาณบ่ายโมงหรือประมาณ <laughs> เกือบจะบ่ายสองนะคะบางบางบางเจ้าก็แพ็คไม่ทันเลย ก็เป็นรอบพรุ่งนี้นะคะ อะไรอย่างนี้นะ <laughs>
ลืมแล้วโอ้ย
เรียกตัวน้อง
ตีตุนนะวะ
นี่ปิดกล่องแล้วค่ะทุกคน จ้า แบบนี้เลยจ้า นี่ เวลา ต้นเอ่อต้นไม้ถึงมือลูกค้านะคะ เวลาเราแกะกล่องเนาะ แม่บีก็สวนเราก็ฝากให้ถ่ายคลิปไว้หน่อยนะคะเผื่อต้นไม้เสียหายอะไรเราจะได้ ส่งคลิปให้ทางสวนเราดูนะคะ ถ้าเสียหายจริงๆทางสวนเราก็เคลมนะคะ ทุกคน ทางสวนเขาก็เคลมให้นะคะ นี่เลย ถ้าเสียหายจากขนส่งนะคะ นี่เลย แล้วก็ติดชื่อ นี่เลย
มากเลย
ลงทุนมากเลย <laughs> ทั้งนั่งทั้งยืนคุกเข่า
แม่เขียนสามชื่อเล่นหมด
สุดยอด
ถามชื่ออะไรของแม่น่ะ
แม่หลวงพ่อมาว่ากล่องเปื่อยไปแล้ว กล่องเพื่อ
นี่ค่ะ อันนี้เป็นออเดอร์คุณแม่นะคะ บอนสียายพรชาแนล
นี่สูงลำปาง
ส่งไปลำปางนะคะ ไปทั้งเหนือทั้งใต้เลยค่ะ วันนี้มีทั้งอีสานเหนือใต้เลย ทั่วประเทศ
อำเภอเมือง
ใครที่เข้ามาชมคลิปนะคะ อยู่จังหวัดไหนนะคะ อยากสั่งคอมเมนต์ คอมเมนต์ใต้คลิปแม่บีหน่อยนะคะ เผื่อเป็นคนจังหวัดเดียวกันนะคะ กับลูกค้าที่สั่ง
อ่ะ
โอ้อลังการมาก
แล้วแล้ว
เสร็จแล้ว
กล่องโซล่า
นี่ยังเหลือยังไม่ลงกล่องนะคะ วันนี้ อาจจะหมด อาจจะแพ็คหมดหรืออาจจะไม่หมด ถ้าไม่หมดก็คงเป็นพรุ่งนี้ค่ะทุกคน
ดีกว่าเนาะเป็ดเนาะ
นี่เสร็จแล้ว แบบนี้นะคะออเดอร์
ว่าขั้นดีละ
ค่ะนี่ก็จะเป็นออเดอร์ที่แพ็คเสร็จแล้วก็จะเป็นกล่องอย่างนี้นะคะ มีทั้ง ซี โอ ดี เก็บปลายทางนะคะ อย่างเจ้านี้นะคะ เป็น ซี โอ ดี แปดร้อยบาทนะคะ ส่งไปนครสวรรค์ แล้วก็อีกเจ้าหนึ่งก็เป็นเก็บปลายทาง เจ็ดร้อยห้าสิบบาท ไปพิษณุโลกนะคะ ไปแทบทุกจังหวัดเลยค่ะทุกคน เนี่ยเลย อุดรธานี ขอนแก่นนะคะ แล้วก็ สุพรรณบุรีนะคะ มีทั้งออเดอร์โอนแล้วและเก็บปลายทางนะคะ นี่ไปพัทลุงเลยนะคะ ทุกคนไปใต้เลย ไปกล่องแบบนี้นะคะ นี่เลย รีวิวก็เวลาลูกค้ารับของนะคะ ก็จะส่งมาปลอดภัยดีนะคะ ปลอดภัยดี เราไปดูรีวิวหน้าเพจเราได้เลยนะคะ เยอะมากค่ะทุกคน นี่เลยนะคะ โอเค นี่นะคะ เลยออเดอร์นี้
อย่างต้นนั้นนะคะ
ออเดอร์นี้สวยมาก
กล้าค่ะ
อย่างออเดอร์นี้นะคะ ก็จะ อ่าราคาเขาราคาเขาหนึ่งพันห้าร้อยบาท เราก็จะใส่ตะกร้าให้นะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะรัตน รุ่งเรืองนะคะ เราใส่กระโจมไว้นะคะ น้องสวยมากเห็นไหมเอ่ย ใบด่างสวยมากเลยนะคะ ตัวนี้ส่งไปพะเยานะคะ โซนใต้เลยทุกคน นี่เลยเราก็จะใส่ตะกร้าเลยจ้ะ
เงี้ยวเงี้ยว
นี่เลย
เงี้ยว
เดี๋ยวเรามาเปิดดูนะคะว่ามันสวยขนาดไหน รัตนรุ่งเรือง โอ้โห เดี๋ยวเราจะเอาออกมาให้ดูค่ะ ว่าสวยแค่ไหนนะคะ
อ่านะคะ
นี่เลย โอ้โห บอนสีรัตนรุ่งเรืองค่ะทุกคน ที่สวนเราก็มีบอนสีด้วยนะคะ สวยมากเป็นบอนใบกลมนะคะ บอนด่าง บอน rare item ค่ะ เป็นบอนสี rare item นะคะ สวยมาก หนึ่งพันห้าร้อยบาท สวยสุดๆนี่เลยค่ะ เตรียมแพ็คแล้วจ้า โอเคค่ะ วันนี้แม่บีก็พาเพื่อนๆมาดูการแพ็คบอนของสวนเรานะคะ ปลอดภัยหายห่วงแน่นอน ขอบคุณคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ